One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ราศีกันย์ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีกันย์นะคะ มาดูกันว่าความรักของราศีกันย์ประจำเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ เหมือนเดิมอย่าเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะว่านี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นไปได้ด้วยนะคะอ่ะมาดูดวงในส่วนของคนโสดก่อนเลยนะคะ แล้วค่อยดูดวงให้กับคนที่มีคู่แล้ว คลิปนี้คลิปเดียวจบเลยนะคะอ่ะมาคนโสดสำหรับคนที่มีคนคุยแล้วนะคะ คนโสดที่มีคนคุยแล้วไพ่บอกแบบนี้ค่ะ ความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างในเดือนพฤษภาคมไพ่บอกว่าความสัมพันธ์ดีค่ะสำหรับราศีกันย์รู้สึกได้ถึงความรักความจริงใจให้กันนะ เพียงแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่ในช่วงนี้นะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนที่คุย หรือคนที่คุยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ แต่ว่าความสัมพันธ์ดีเต็มไปด้วยความจริงใจนะ ก็เลยพอไม่มีเวลาให้กันมากๆก็กลายเป็นว่าเหมือนกับเราอยู่คนเดียวนะ ค่อนข้างจะรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวบ่อยขึ้นในเดือนพฤษภาคม แต่ความสัมพันธ์ยังดีอยู่ เป็นความสัมพันธ์แบบไม่อยากเปิดเผย ยังไม่อยากเปิดเผยให้ใครรู้คุยกันไปเรื่อยๆก่อน และอาจเป็นไปได้ว่าคนที่คุยอยู่นั้นคุณรู้สึกได้ว่าเหมือนจะใช่คนที่เป็นเนื้อคู่ คนคนนี้แหละที่จะอยู่กับฉันไปตลอด หรือไม่เขาก็อาจจะเป็นคนที่ติดต่อสื่อสารกับคุณ โดยที่ตัวเขาอะไม่ได้อยู่ใกล้ๆคุณก็เป็นไปได้นะคะโอเค ถือว่าความสัมพันธ์ดีนะคะสำหรับราศีกันย์ที่มีคนคุยแล้วนะคะ มาดูในส่วนของคนที่เป็นโสดแบบโสดสนิทเลยนะคะ มาดูว่า ความรักของราศีกันย์ที่เป็นโสดสนิทเป็นอย่างไรบ้างในเดือนพฤษภาคมค่ะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ราศีกันย์คะดูเหมือนว่าคุณเนี่ยจะมีพ่อสื่อแม่ชักเข้ามาซะแล้วนะคะ ดูเหมือนกับว่าในเดือนพฤษภาคมจะมีคนแนะนำให้รู้จักกับคนนู้นคนนี้คนนั้นคนนู้นนะ มีคนแนะนำมีคนเป็นพ่อสื่อแม่ชัก แต่ตัวคุณเองรู้สึกเฉยเฉย รู้สึกสนใจเรื่องงานมากกว่า รู้สึกยังใช้เหตุใช้ผลไม่ได้รู้สึกไปกับอารมณ์รัก หรือสนใจอะไรเป็นพิเศษ คุณใช้ชีวิตในแบบของการใช้เหตุใช้ผลมากกว่า เพราะฉะนั้นมีคนมาจับคู่ให้ มีคนมาแนะนำให้ แต่คุณยังรู้สึกเฉยๆ แต่คุณก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นในเรื่องของความรัก คุณไม่ได้ซีเรียสอะไรเลย คุณทุ่มเทให้กับงาน และความสนใจของตัวเองมากกว่า คุณใช้เหตุใช้ผลมากๆในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ มาดูกันว่าแนวโน้มว่าคนที่เข้ามาในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ย เขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่บอกแบบนี้นะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เป็น The Fool นะ The Fool แปลว่าอาจจะเป็นคนที่ตกงาน อาจจะเป็นคนที่มองหาสิ่งที่ตัวเองรักหรืออยากทำ อาจจะเป็นคนที่ต้องการความอิสระมากๆ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานศิลปะ เอ่อ เป็นนักดนตรี เป็นฟรีแลนซ์ เป็นอะไรที่ค่อนข้างไม่ได้มั่นคงมากนะ แต่ว่าเขาก็มีความสุขในแบบของเขา เขาค่อนข้างรักอิสระมากๆ แล้วก็สนใจในสิ่งที่ตัวเองทำมากเกินกว่าที่จะสนใจอย่างอื่นนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคน เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่คิดถึงคุณบ่อยๆ หรือทำให้คุณคิดถึง หรือพูดพร่ำเพ้อว่าคิดถึงบ่อยมาก และทำตัวเป็นคู่รักที่หวานแหวว ทำตัวเป็นคู่รักที่ดีที่สุด รัก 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 อารมณ์ประมาณเนี้ย เออ แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาให้ เออ ยังติดอยู่ในเรื่องของเวลานะคะ และที่สำคัญค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณนะ ไม่ได้อยู่ใกล้ตัวกัน อาจจะเป็นคนที่เคยจากคุณไปเมื่อนานมาแล้ว แล้วกลับเข้ามาใหม่ก็เป็นไปได้ด้วย หรือไม่ตัวเขาในตอนนี้ก็คืออยู่ไกลจากคุณมากๆ อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็คิดถึงคุณตลอด ไม่มีเวลาให้แต่ก็คิดถึง และแถมอยู่ไกลอีก อารมณ์ประมาณนี้ อันนี้เป็นแนวโน้มของคนที่จะเข้ามาในช่วงเดือนพฤษภาคม สำหรับคนที่เป็นโสดราศีกันย์นะคะ มาดูกันว่าไพ่จะแนะนำว่าราศีกันย์ที่เป็นโสดควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักค่ะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า อืม ราศีกันย์ค่ะ ไพ่บอกว่าบางทีคุณอาจจะไม่ค่อยพอใจหรอก ถ้าหากว่ามีเรื่องของการง้องอนขึ้นมา เอ่อ บางทีการง้อการเอาอกเอาใจกันขอคืนดีอาจจะเป็นหนทางที่ดีสำหรับคุณก็ได้ ไพ่แนะนำแบบนี้นะ เอ่อ แต่ตัวคุณเองอ่ะอาจจะไม่ได้รู้สึกอยากจะง้อใครอะไรทั้งนั้น เพราะว่าคุณรู้สึกว่าในเมื่อมันจบไปแล้วคือจบไป และคุณจะสนใจแต่เรื่องงานเท่านั้น คุณอึดอัดมากๆเลย ถ้าจะให้คุณง้อ แต่ไพ่แนะนำว่าง้อบ้างก็ได้นะ ถึงแม้คุณจะไม่ค่อยชอบมันก็ตามนะคะ สำหรับราศีกันย์ที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักในเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูความสัมพันธ์กับคู่ของคุณในเดือนนี้กันก่อนเลยนะคะ สำหรับราศีกันย์ที่มีคู่แล้วนะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าช่วงเดือนพฤษภาคมอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายหน่อยนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะต่างคนต่างนิ่งต่างเฉยต่างไม่ค่อยมีความหวานให้กัน มันเลยกลายเป็นความอึดอัดเข้ามาเป็นบทสรุปนะคะ การที่ไม่ยอมกันแล้วก็แสดงออกด้วยความแข็งก้าว ก้าวร้าว หรืออาจจะการไม่ยอมอ่ะ การไม่ยอม การมีข้อกำหนดว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้ อันเนี้ย เอ่อ มันเป็นเหตุให้มีความอึดอัดนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่มีลักษณะเหมือนกับน้อยใจเกิดขึ้นนะ เป็นในลักษณะของการน้อยใจทำให้เอ่อรู้สึกแย่หรือไม่ก็แบบในบางคู่อาจจะต้องห่างกันไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกัน ทำให้มีความน้อยใจอยู่นะ แล้วก็น่าเบื่อความสัมพันธ์ไม่ค่อยพัฒนานะคะ เป็นเดือนแห่งความเฉยเมยว่างั้นเถอะนะ <laughs> สำหรับราศีกันย์ที่มีคู่แล้ว มาดูกันต่อในส่วนของความรู้สึกดีกันนะคะว่าความรู้สึกของคู่ของราศีกันเนี่ยคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะไพ่บอกแบบนี้นะสำหรับราศีกันไพ่บอกว่าจริงๆแล้วคู่ของคุณนะเขารู้สึกว่าอยากรอดูว่าคุณจะทำยังไงกับเขาต่อเขาจะดีใจมากถ้าหากว่าได้กลับมาคืนดีกันหรือกลับมาเป็นเหมือนเดิมและมีความสุขเหมือนเดิมเพราะยังไงในความสัมพันธ์น่ะคู่ของราศีกันเขารู้สึกว่าราศีกันคือคนที่ดีที่สุดคนที่ใช่ที่สุด เป็นลักษณะเหมือนกับราศีกันคือคนที่ดีมากสำหรับเขาและเป็นคนสำคัญในชีวิตของเขานี่คือสิ่งที่คู่ของคุณรู้สึกนะแต่ว่าไพ่บทสรุปนี่สิมันดันขึ้นไพ่ของการปฏิเสธหรือการบอกเลิกและการจบความสัมพันธ์ให้ระวังนะราศีกันคู่ของคุณอาจจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วอยากคืนดีรู้แหละว่ามันดีที่สุดแต่ว่า ลึกๆในใจเขากลัวมากที่มันจะต้องจบความสัมพันธ์เพราะเขารู้สึกว่าเหมือนกับเขาถูกบอกเลิกแล้วมันอาจจะต้องจบจริงๆอันนี้คือความรู้สึกของเขาหรือเขาเองอาจจะเป็นฝ่ายบอกเลิกคุณโดยที่ไม่ได้ตั้งใจทั้งๆที่ในใจคิดอีกแบบนึงนะคะอ่ะความสัมอ่าเขาเรียกว่าพลังงานอาจจะสลับกันก็ได้ความรู้สึกอาจจะสลับกันความรู้สึกของคู่ของราศีกันอาจจะกลายเป็นความรู้สึกของราศีกันเองก็เป็นไปได้ด้วยนะคะอ่ะมามาดูในส่วนของความรู้สึกของราศีกันบ้างนะคะว่าคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักค่ะไพ่บอกแบบนี้นะคะ ความรู้สึกของราศีกันราศีกันใช้เหตุผลมากในเดือนนี้เกี่ยวกับความรักใช้เหตุใช้ผล รู้หน้าที่ตัวเองว่าควรจะทำอะไร แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ต้องการอิสระอยากทำนู่นทำนี่แล้วก็ทำทุกอย่างไปตามเหตุตามผลที่ตัวเองคิดว่ามันดีแล้วเขาก็รู้สึกราศีกันเองอะรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นอิสระมากเลยอยากจะทำอะไรต้องได้ทำแล้วก็ใช้เหตุใช้ผลในการดำเนินชีวิตนะคะความสัมพันธ์เนี่ย ราศีกันก็อยากจะสานความสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นแต่ว่าช่วงนี้ดูเหมือนหยุดชะงักเขารู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกราศีกันมองว่าไม่เป็นไรมันช้าๆแต่ว่ามันมั่นคงมันจะอยู่ตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆคิดต่างกันมากเลยนะคะให้ระวังนิดนึงนะคะราศีกันยังชิลอยู่เพราะว่าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำทำตามหน้าที่ไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกมีความสุขอิสระดีแล้วก็มองว่าความรักเนี่ยมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่อีกฝ่ายนึงอยากอยากมีโมเมนต์หวานๆนะดูท่าทางแล้วนะอะ มาดูว่าไพ่จะแนะนำว่าราศีกันที่มีคู่แล้วเนี่ยควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักค่ะไพ่บอกแบบนี้ค่ะ ไพ่บอกว่าราศีกันคะความอึดอัดทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องแก้ด้วยการแสดงความจริงใจออกมาแสดงออกไปเลยว่ารักแค่ไหนมีความซื่อสัตย์แค่ไหนมีความสุขแค่ไหนแล้วค่อยๆสานความสัมพันธ์เพิ่มขึ้น ค่อยๆเอาอกเอาใจกันด้วยนะต้องตามใจคู่ของคุณบ้างหรือดูแลเทคแคร์คู่ของคุณและความอบอุ่นในความสัมพันธ์มันจะกลับมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่แนะนำแค่ให้เติมความหวานเอาอกเอาใจกันอย่างอื่นไม่ใช่ปัญหาค่ะ คู่นี้ไม่มีปัญหาเรื่องอื่นค่ะ แค่เอาใจเขามาใส่ใจเรา เอาใจกันอยากได้อะไร take care ดูแล เพิ่มความหวานให้แค่นั้นทุกอย่างก็ดีขึ้น เพราะว่าช่วงนี้มันอาจจะดูน่าเบื่อแล้วก็นิ่งเฉยมากเลยนะคะ ในเมื่อความสัมพันธ์มันเป็นลักษณะที่นิ่งเฉย แนะนำว่าให้เพิ่มความหวานนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ขอบคุณค่ะ